สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยนำครับผม พ้อกันอีกแล้วเนาะ มื้อนี้เฮาก็อยู่กับลูกสาวหล้ากำลังสิเตรียมโตไปนาพี่น้อง เพราะว่ากำลังสิเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะ กำลังสิออกไปนา ลูกสาวก็หากะไคแน่เนาะ บ่สบายไป 3-4 มื้อพี่น้อง ไป เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ทุ่งนาไปลูกไป มนุษย์เมียเพิ่นก็ได้ อ่ะ สบายดี FC แน่ อ่ะลูก สบายดีนะกว่าลูก ป้าๆ ลุงๆ แน่ไว้ สบายดี สวัสดีค่ะ ไว้ลูก นางบ่สบาย 3-4 มื้อแล้ว นี่เฮาก็สิเดินทางออกไปทุ่งนาพี่น้อง กำลังสิเกี่ยวข้าวเนาะ กำลังเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ เพราะว่าข้าวก็สุกหลายเลย โอ้ บรรยากาศในหมู่บ้านพี่น้อง เฮาก็บ่ได้ไปทางใดช่วงนี้พี่น้อง พอดียากเวียกยากหยังเนาะ แล้วก็กำลังแบบว่าสิเกี่ยวข้าวหั้นนะ ก็เลยยากเวียกก็บ่ได้ไปทางใด ก็เลยสิถ่ายบรรยากาศแบบไปไฮ่ไปนากับลูกกับเมียให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ โอ้ หมอกจะว่ายังตกอยู่บ่จักนี่ฮะ พาลูกไปแต่เช้าพุ้นบ่จัก ตึงตึง ตึงตึง เบิ่งแน่พุ้น <laughs>
ออกนาบ่ ออกนา
ออกนาเด้อเว้ยลูก
ออกนาบ่
<laughs> ออกนาก่อน นี่ อากาศอยู่กลางบ้านพี่น้อง อยู่ชนบทอยู่ลาวเฮาก็เริ่มหนาวแล้วพี่น้องเอ้ย อากาศเริ่มหนาวเนาะ เด็กน้อยก็บ่สบาย เอ้ย จับหยังลูก บ่จับ บ่จับลูก จับ บ่จับ จับซะบ่ <laughs> มีแต่บ่สบาย น้ำมูกเต็ม บอกให้สบายดี สวัสดีก็บ่สวัสดีนี่ มีหยังหลายพี่น้อง ชีวิตคนบ้านนอกเนาะ ยามเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ <laughs> อิหยังอะลูก วันนี้เฮาก็สิได้ย่างออกไปนาเนาะ บ่ได้ขี่รถ ดมมือก่อนลูก อากาศอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดนาแล้วนี่ อันนี้ก็เป็นนาเขาเจ้าเนาะ เขาเจ้าก็เริ่มเกี่ยวแล้วพี่น้อง เริ่มเกี่ยวหลายแล้วเนาะ โอ้ มันพูดกันแล้วเบิดเลย ตั้งแต่เฮายังบ่ทันลงมือเกี่ยวอยู่ เฮาก็ได้ ข้าวมันยังบ่ทันสุกคักพี่น้อง นี่ นี่บรรยากาศ ไปลูก ไปนาเนาะ นาเฮาเนาะลูกเนาะ โดย นี่ ซุ่มน้อย <laughs> ไปเบิ่งซุ่มไปลูกไป พาพี่น้องไปเบิ่งซุ่มก่อน ใส่เลย ซุ่มน้อยที่เด็กน้อยเขาเฮ็ดไว้ นี่ นี่ <laughs> ซุ่มน้อยพี่น้อง ฮะ <laughs> เด็กน้อยเขามาเฮ็ดไว้ มีฮอดสาด มีฮอดน้ำกินนะ กระติก <laughs> สมัยยังน้อย นึกถึงสมัยยังน้อยเนาะ ยามเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแบบว่า มันหนาวอะนี่พี่น้อง มันหนาวแล้วเฮ็ดซุ่มนอนเนาะ มันก็สิอุ่น ไป ย่างๆ ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้อง ใกล้สิฮอดในนาเฮาแล้ว อันนี้แมงหยังเกาะ
บ้านที่เจ้าเอิ้นแมงหยัง
นี่พี่น้องเบิ่ง
แมงหยัง
แมงหยังนี่พี่น้อง
ได้นี่มัน
แมงอัน แมงหัวงัว บ้านเฮาเอิ้นแมงหัวงัวนี่พี่น้อง ฝั่งไทยอีสานบ่ฮู้ เขาเจ้าเรียกอีหยัง เอิ้นอีหยังเนาะ หลายอีหลีแมงหัวงัวนี่เนาะ ไว้ให้ออกแม่แพร่ลูก มันสิสูญพันธุ์เลย มันยังน้อยลงน้อยลง ของบางอย่างมันก็สิเริ่มสูญพันธุ์แล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ระวังลื่นเด้อเฮ้ยเด้อ ทางไปนาพี่น้องเอ้ย <laughs> ทางไปนานี่ น้ำมันซึมออกมาแถวนี้เนาะ โอ้ย ลูกสาวก็หาวนอนง่วงๆ อยู่ จะอยากนอนซะบ่ลูกหลา เดี๋ยวก็ฮอดนาเฮาแล้วจั่งนอนนะลูกเนาะ โดย โดย มาอีหยังเฮ้ย แต่เดี๋ยวฮอดนาลูก ลูกอยากนอนเลยลูกพี่น้องเอ้ย เออ บ๊ายบายลูก บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย <laughs> ส่องเบิ่ง <laughs> บ๊ายบาย เสียงเฮาก็เว้าแบบหายใจยาก ลูก อุ้มลูก <laughs> อันเด็กใส่ท้องนี่พี่น้อง มันอึกอักอยู่ ลูกก็ตีมือบับมือบับอยู่ นี่พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ฮอดนาแล้ว ฮอดนาแล้วลูก เอ้ย นางนอนอยู่นาเนาะ ลูกสาวก็อยากนอน นางก็ตื่น ตื่นแต่เช้าพุ้นนะลูก หึ จะตื่นแต่เช้า เจ้าอยากนอนบ่ลูกหล่ะ หึ ให้แม่เปิดประตูก่อนเด้อ อีหล่าจั่งนอนเด้อลูก อ๋อ เห็ดออกบ่นะ เห็ดขาวออกบ่ เดี๋ยวเด้อ พาพี่น้องไปเบิ่งเห็ดขาวก่อน ออกหลายบ่เห็ดขาวนี่ มันถืกน้ำหมอกมันเลยออกบ่ เฮ้ย อันนี้ออกหลายอยู่เด้
เออ ดีเด้อ นี่ ปกติมันสิเต็มคอน
ปกติมันเต็มคอนนี่พี่น้อง ปกติมันสิเต็มคอนเนาะ เห็ดขาว พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ฮอดเถียงแล้วเนาะ นี่บรรยากาศอยู่ท่งไฮ่ท่งนา ชีวิตคนบ้านนอกพี่น้องเอ้ย พาลูกสาวออกมานาเนาะ กำลังเตรียมตัวสิแบบว่า เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำหั้นนะพี่น้อง ก็เลยออกมาไฮ่มานาเนาะ ช่วงนี้เฮาก็อยู่บ้านเนาะ พอดีแบบว่า เมียก็แบบว่ายังบ่ทันแบบว่าหายคักหั้นเด้ จากอาการที่ผ่าตัดไส้ติ่งเนาะ ก็เลยนอนอยู่บ้านก่อน ก็ยังบ่ทันแบบว่าออกมานอนอยู่นา ฟังเบิ่งเนาะว่าอาการแบบว่าผ่าตัดแบบดีแบบว่าเต็มร้อยจั่งสิออกมานอนพี่น้อง คิดฮอดนาเนาะ คนเคยนอนไฮ่นอนนาเด้ บรรยากาศอยู่ทุ่งนามันแบบโล่งพี่น้อง มันโล่งหลายเนาะ ตึงๆ เลย เดี๋ยวพาพี่น้องเลาะเบิ่งสวนเนาะ เบิ่งสวนที่เฮาปลูกไว้ นี่พี่น้อง อันนี้เป็นคอกไก่พี่น้อง คอกไก่ไข่พันธุ์ไดบิกเนาะ ที่เฮาสั่งมาจากพู้นเซโน สั่งมาเลี้ยงประมาณเก้าโต 10 โตแหละพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งเนาะ เป็นสวนน้อยๆ พี่น้อง เป็นสวนน้อยๆ ที่แบบเฮาปลูกนั่นปลูกนี่ไว้เนาะ สิปลูกหลายสิ่งหลายอย่างอยู่พี่น้อง ฟังเบิ่งตกแล้งเนาะ ถ้าเกิดมีเงินสิถังน้ำ เพราะว่ามันบ่มีน้ำ หน้าแล้งมามันก็ค่อนข้างที่จะแบบยากลำบากหั้นเด้ บ่มีน้ำ ยามฝนนี่น้ำหลาย นี่ต้นหมากมี่ หรือว่าขนุนเนาะ ต้นหมากม่วง มะละกอ กล้วยหอมพี่น้อง นี่ก็หน่อไม้ หน่อไม้เลี้ยงน้อง สองกอได้กินตลอดพี่น้อง ช่วงหน้าฝนเนาะ นี่ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งไก่เฮา ไก่พันธุ์ไดบิกพี่น้อง อันนี้เป็นคอกไก่น้อยๆ พี่น้อง เบิ่ง อ้ายสู สาธุ พากันรอกินรอถ่าพระเจ้าแล้วนี่ ยังสิปล่อยออกมา เอามา เอามาไหม โอ้ โตขี้กองอยู่ ตื่นเช้ามาก็สิแบบนี้พี่น้อง เฮาก็ได้มาเกือไก่เกือหยังเนาะ แล้วก็ทำความสะอาดคอกมัน โอ้ บ่แต่ปล่อยมันก็ออกไปแล้ว เลี้ยงประมาณเก้าโต 10 โตพี่น้อง บ่ได้เลี้ยงหลายเนาะ ลองเลี้ยงเบิ่ง ถ้าเกิดว่ามันได้ผลก็สิเลี้ยงหลายเนาะ โอ้ ใหญ่เลย ช่วงหนึ่งที่เฮาถ่ายยังน้อยๆ พี่น้อง บัดนี้ใหญ่ไปแล้ว คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ก็สิปิดคลิปแล้ว คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ฝากพี่น้องเข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งให้นำเนาะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า อย่ากินติลูก พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี สวัสดีครับผม